อันนี้เป็น ลำโพง jbl xtreme 2 นะครับ เป็น สอง เนาะก็จริงๆอ่ะแบตเตอรี่เนี่ยก็ปี สอง ปีอยู่ได้นะฮะแต่อันนี้ก็รู้สึกว่าจะ สาม ปีเกือบ สี่ ปีแล้วนะครับนะฮะ ก็เสียดายเนาะทิ้งไว้เมื่อก่อนนี่แบตเตอรี่ของเขาจะราคาสูงมากนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็คือราคามันจะโหลดลงมาละเหลืออยู่หลักร้อยนะครับเมื่อก่อนนี่พันสองพันก็เลยแบบเอ๊ะมันแพงไปหรือเปล่าก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะฮะแต่อันนี้ก็เลยสั่งมาจาก รู้สึกจะเป็นแอป Shopee หรือเปล่านะครับ นี่นะ ก็นี่เป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะนะครับตัว นี่นะฮะ ลำโพงนะครับ ตัวลำโพง เขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้ มีตัวดูดเนาะ แล้วก็มีไขควงแฉก ไขควงแบนนะครับแล้วก็เป็นพลาสติกสำหรับงัด จริงๆมันแกะง่ายมากนะครับ คือผมผมแกะน็อตอะไรไว้แล้วล่ะแต่ทีนี้ก็วิธีการแกะก็คือเขาจะงัดนะครับงัดตัวนี้ขึ้น โดยใช้ไขควงก็ได้ฮะแต่ว่าอันนี้เขาจะมีตัวนี้มาให้นะครับ สำหรับงัดเนี่ย นี่แค่นี้เลย งัดขึ้น งัดแรงไม่ได้นะเดี๋ยวหัก คือมันมันเก่าแล้วนะครับหลายปีแล้ว ก็จะมีน็อตนะครับน็อตนี่นะฮะ สองตัว เราก็แกะ ขันน็อตออกนะครับเป็นหัวแฉกอันนี้ผมขันน็อตไปแล้ว ตัวแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ช่องนี้ อันนี้ก็หมุนน็อตทั้งหมดแปดตัวนะครับ แปดตัวแล้วก็ยกออกเลยเลย ถ้าจะง่ายแกะตัวนี้ออกก่อนก็ได้นะครับนะแต่อันนี้ผมไม่ต้องแกะก็ได้ แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยเปิดได้แล้ว นะครับ นี่แบตก็เป็นสีฟ้าแบบนี้เลย เราก็ยกแบตขึ้นนะครับ เขาจะมี สล็อตนะครับเสียบอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ นะครับเราก็ กดล็อกแล้วก็ดึงออก นี่นะครับเขาจะมีล็อกแบบนี้เรากดบีบนะฮะ แล้วก็ปลดออกนะครับนี่ ลักษณะเป็นแบบนี้อันนี้ตัวใหม่นะครับแบตใหม่อันนี้แบตเก่า เมื่อก่อนนี้เป็นพันสองพันเลยนะเฉพาะแบตเตอรี่ นี่ครับก็จะมีช่องเสียบเหมือนกัน แล้วก็เสียบเข้าไปที่เดิมแล้วเราก็ เอาแบตใส่เข้าไปครับ สายเก็บ คือเขาออกแบบมากันน้ำเนาะแต่ว่าวันนี้มันก็เก่ามันน่าจะกันได้แล้วนะครับแต่ก็คือ โอเคไม่เป็นไร มันนี่เราก็ประกอบเหมือนเดิมนะครับเอาใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็เอาน็อตใส่นะฮะเก็บน็อต ตัวนี้รู้สึกจะทั้งหมด แปดตัว นี่นะครับนี่ผมหมุนออกไปแล้ว เวลาแกะต้องระวังเลยนะครับเพราะว่ามันคือเขาเรียกว่าอะไรมันมันมันเก่าแล้วมันกรอบ มันหัก เปลี่ยนง่ายมากเลยนะ เดี๋ยวยิ่งรุ่นใหม่ยิ่งง่ายเลยครับรุ่นใหม่อ่ะมันจะเป็นเหมือนเป็นซิปอะ รูดซิปแล้วก็แกะขันน็อตออก แค่ไม่กี่ตัวไม่ต้องมางัดแบบนี้ ก็ได้เลย ก็ปิดประกอบนะครับ ได้เลย จริงๆมันมีกาวเลย ก็จะมีกาวแต่ว่าคือมันก็แน่นดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยละนี้เราก็ลองมาเทสดู ไม่รู้ว่าแบตมีหรือเปล่า นี่นะครับ ติดละ ถ้าแบตไม่มีเนี่ย jbl เขาไม่ติดเลยนะ แต่เหมือนไฟที่แบตเตอรี่ก็ไม่ได้ ไม่ได้มีมาเนาะเดี๋ยวเราเสียบชาร์จ แบตพวกนี้แบตลิเธียมเนี่ย อย่าปล่อยให้มัน หมดจนเกลี้ยงนะครับนะ ปล่อยให้มันหมดเกลี้ยงเลยเพราะว่า มันจะเสื่อมนะครับแบตลิเธียมเนี่ยนะครับพยายามที่จะใช้งานอยู่แล้วก็ test ชาร์จอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่าให้หมดจนขีดเลยเหลือขีดสองขีดก็สามารถชาร์จได้แล้ว ก็ได้เครื่องไม้เครื่องมือมาเพิ่มเนาะ ก้อนนี้อยู่ ห้าหกร้อยบาทนะครับรวมส่งนะ ลองเปิดดูนะครับ สอบเปิดดู คือไม่ได้กลัวอะไรเพราะว่ากาวมันมันเริ่มเสื่อมสภาพเรางัดกลัวมันมันจะดังแบบไม่ไม่พอเหมือนเดิมเพราะว่าพลาสติกที่มันก็สามสี่ปีแล้วนะ คือมันมันมานานแล้วนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับไม่ต้องซื้อใหม่เนาะถ้าซื้อใหม่ก็ หกเจ็ดพัน นะครับตัว เอ็กซ์ เนี่ยนะครับที่ผมซื้อเนี่ยเพราะนี่ครับเขามีที่เปิดขวดเบียร์ขวดอะไรมาให้นะ